สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธี พับเหรียญโปรยทานนะคะ เราจะมาทำเป็นลูกส้มแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แบบนี้เราเอาไว้ทำเกสร นะคะ ไว้ทำเกสรที่เราจะไปทำงานชิ้นอื่นต่อนะคะเพื่อนๆ อย่างอย่างกลีบข้างในเกสรแบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้ไว้ นะคะเพื่อนๆ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็มีกรรไกรนะคะมีริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นที่เราจะใช้วันนี้ขนาด สิบสอง มิลนะคะ สิบสอง มิล ความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนนะคะเพื่อนๆ ความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนจำนวน สี่ เส้นนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เรียงริบบิ้นให้เท่ากันนะคะ เรียงริบบิ้นให้เท่ากันแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดปลายให้แหลมแบบนี้นะคะเพื่อนๆ พับครึ่งเลยค่ะ พับครึ่งนะคะเพื่อนๆ พับครึ่ง พับครึ่งให้เป็นรอยแบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไป วางริบบิ้นไว้สามเส้น หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ หยิบเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่ง หยิบเส้นที่สามมาคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่สอดผ่านเส้นที่หนึ่ง ดึงเส้นที่สามผ่านห่วง ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เราจะได้ฐานสี่แล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะมาทำฐานแปดนะคะเพื่อนๆ เราจะทำแบบนี้นะคะ เราจะใช้เส้นบนนะคะ เฉพาะเส้นบนของทุกเส้นเลยนะคะเพื่อนๆ เส้นบนของทุกเส้น นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใช้เส้นข้างล่างนะคะ พับเฉียงขึ้นไปด้านขวา ด้านขวาพับเฉียงขึ้นไปด้านบน ด้านบนพับเฉียงลงมาทางซ้ายนะคะ เส้นนี้นะคะเพื่อนๆ สอดตรงนี้เลยค่ะ สอดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้ฐานแปดแล้วนะคะ ได้ฐานแปดแล้วแบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมานะคะ เพื่อนๆ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาสี่เส้น โดยเริ่มเส้นไหนก็ได้นะคะ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะเพื่อนๆ เส้นที่หนึ่งหยิบขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ ขั้นตอนถัดไป เราจะหยิบริบบิ้นด้านบนวางสลับกับริบบิ้นข้างล่างนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะวางข้างบนลงไปสี่เส้น แล้วก็หยิบข้างล่างขึ้นมาสี่เส้นนะคะเพื่อนๆ โดยสลับกัน โดยเราจะใช้ริบบิ้นฝั่งที่อยู่ฝั่งขวามือเส้นล่างสุด วางลงไปค่ะ หยิบขึ้นมาแทนหนึ่งเส้น วางลงไปหยิบเส้นที่สองขึ้นมา วางลงไปหยิบเส้นที่สามค่ะ วางลงไปสลับกันหยิบเส้นที่สี่ค่ะ ในมือของเราก็จะเหลือริบบิ้นอยู่สี่เส้นนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็จะวางริบบิ้นที่อยู่ในมือเราลดลงให้เหลืออยู่สามเส้น เราจะวางเส้นที่อยู่ฝั่งขวามือนะคะ เป็นเส้นที่อยู่ล่างสุด วางลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะเหลือริบบิ้นที่มืออยู่สามเส้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะสอดเก็บนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้เส้นที่อยู่ฝั่งขวามือเป็นเส้นที่อยู่ล่างสุด สอดผ่านห่วงที่หนึ่งนี้เลยค่ะ สอดผ่านห่วงที่หนึ่งแบบนี้นะคะ เส้นที่สอง นำมาสอดผ่านห่วงที่หนึ่งและห่วงที่สองค่ะ เส้นที่สามนำมาสอดผ่านห่วงที่หนึ่งห่วงที่สองและห่วงที่สาม ริบบิ้นจะโผล่ในช่องนี้นะคะ สอดเลยค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับทุกเส้นนะคะ ดึงให้กระชับแบบนี้เลยค่ะ อย่าให้ริบบิ้นพลิกนะคะ ถ้าริบบิ้นพลิกเราก็พลิกกลับนะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นกลมๆแบบนี้ พลิกกลับด้านมาค่ะเพื่อนๆ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะเพื่อนๆ เราจะนำริบบิ้น วางพาดไปสามเส้นแบบนี้นะคะ โดยผ่านเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง และเส้นที่สามแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มเส้นไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ โดยพาดผ่านไปหนึ่ง สอง สาม พาดไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม พาดไปค่ะ เส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้นะคะเพื่อนๆก็พาดไปหนึ่ง สอง สาม เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็พาดไปหนึ่ง สอง สาม พาดลงไปแบบนี้เลย นะคะเพื่อนๆ พาดลงไปแบบนี้เลย ริบบิ้นของเราก็เหลืออยู่สามเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เราจะสอดเก็บนะคะ เราจะใช้เส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือคือเส้นนี้นะคะเพื่อนๆ สอดตรงเส้นนี้นะคะ สอดแบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับค่ะ เส้นที่สองนะคะ เราจะสอดผ่านสองเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สอดผ่านแบบนี้นะคะ ดึงค่ะ เส้นที่สามนะคะ เราจะสอดผ่าน หนึ่ง สอง สาม นะคะ โดยสอดผ่านแบบนี้ ดึงค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เส้นเขาจะหมุนเป็นเกลียวตามกันแบบนี้นะคะ โดยเส้นจะไม่เรียงซ้อนทับกันนะคะเพื่อนๆ ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับเลยค่ะ ดึงให้กระชับทุกเส้นเลยค่ะ ดึงให้กระชับทุกเส้นเลย พลิกกลับด้านมาค่ะเพื่อนๆ พลิกกลับด้านมาเราจะได้แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับอีกทีนึงนะคะ ดึงให้กระชับอีกทีนึง ขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆ เราจะสอดเก็บเพื่อให้เหรียญเรากระชับอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะใช้เส้นไหนสอดก่อนก็ได้นะคะเพื่อนๆ โดยที่เราจะสอดผ่านไปตามช่องนี้นะคะ โดยผ่านสามเส้นนะคะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม เส้นที่เราทำก็คือเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ที่เราทำเราก็สอดผ่านไป หนึ่ง สอง สาม โดยสอดผ่านแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ดึงค่ะ เพื่อนๆจะทำไปทางไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆ ทำไปฝั่งซ้ายก็ได้ฝั่งขวาก็ได้นะคะ สอดผ่านสามเส้นนะคะเพื่อนๆ เขาจะโผล่ออกที่หน้าเส้นเดิมของเขานะคะ เกลียวเขาจะไม่ไม่เรียงตัดกันนะคะเพื่อนๆ เกลียวเขาก็จะหมุนไปตามกันนะคะ ถ้าเราทำถูก แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆ เราจะทำในส่วนของกลีบนี้นะคะ เป็นเกสรนะคะ เพื่อเราจะได้ทำไปทำแบบอื่นต่อนะคะเพื่อนๆ โดยเราจะทำอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ โดยเราทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ บิดมาแบบนี้นะคะ บิดมาแบบนี้ แล้วก็ใช้นิ้วกดตรงนี้นะคะเพื่อนๆ บิดแบบนี้ เสร็จแล้วพลิกปลายลงแบบนี้ สอดค่ะ สอดตรงนี้นะคะ สอดตรงนี้ค่ะ ดึงลงมาเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เส้นถัดไปเราจะทำหมุนไปทางซ้ายนะคะเอ้ยหมุนไปทางขวามือนะคะ โดยเราจะพับแล้วกดตรงนี้นะคะเพื่อนๆ บิดค่ะ บิดมาด้านหลังแบบนี้ เสร็จแล้ว บิดริบบิ้นกลับคืนอีกรอบหนึ่ง แบบนี้นะคะ สอดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ก็สอดนะคะ เส้นถัดไป กดตรงนี้นะคะเพื่อนๆ กดตรงมุมนี้นะคะ กดตรงนี้ แล้วก็บิดไปด้านหลัง แล้วก็บิดกลับมาหน้าอีกรอบหนึ่งสอดค่ะ กดตรงนี้ บิดมาด้านหลัง บิดมาด้านหน้าอีกรอบ สอดค่ะ เดี๋ยวเราดึงกระชับอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ กดค่ะ บิดมาด้านหลัง แล้วก็หักปลายมาด้านหน้านะคะ หักปลายมาด้านหน้าอีกทีหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ กดตรงมุมนี้ บิดมาด้านหลัง หักปลายมาด้านหน้า กดค่ะ บิดมาด้านหลัง หัก หักปลายมาด้านหน้า หักปลายมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ สอดค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่เราจะสอดจะซ่อนอยู่ข้างในกลีบ กลีบแรกที่เราทำนะคะ ซ่อนอยู่ข้างในนี้นะคะ บิดไปด้านหลังแบบนี้นะคะ เพื่อนๆกดไว้ เสร็จแล้วก็บิดแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะสอดเข้าไปด้านในนี้นะคะ เพื่อนๆ เส้นจะโผล่ออกตรงนี้ ดึงค่ะ นะคะ เราก็จะได้ เกสรลูกมะพร้าวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เกสรลูกมะพร้าวแบบนี้เราก็ดึงให้กระชับ จัดกลีบให้สวยงามเท่ากันนะคะเพื่อนๆ จัดกลีบให้ ให้เท่ากันทุกๆกลีบนะคะ จัดให้เท่ากัน นะคะ แบบนี้ พลิกมาด้านหลังค่ะเพื่อนๆ พลิกมาด้านหลังเราจะสอดเก็บเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะสอดเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะเพื่อนๆ เราจะสอดผ่านสามเส้นนะคะ เส้นที่เราทำคือเส้นนี้เราก็จะสอดผ่านหนึ่ง สอง สามนะคะ ดึงแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆจะหมุนไปทางไหนก่อนก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร สอดผ่านสามเส้น สอดเก็บธรรมดานะคะ แบบนี้เลย สอดให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะเพื่อนๆ แบบนี้ค่ะ เราจะได้หมุนเป็นเกลียวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ตัดส่วนที่เหลือทิ้งได้เลยค่ะเพื่อนๆ ตัดส่วนที่เหลือทิ้งได้เลย แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้เกสร ลูกมะพร้าวแบบนี้ พร้อมที่จะเอาไปทำแบบอื่นต่อได้เลยนะคะเพื่อนๆ เหรียญโปรยทานของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มาทำคลิปใหม่ๆอีกนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ